Chuck Mawhinney คือหนึ่งในพลซุ่มยิงที่อันตรายที่สุดในประวัติศาสตร์ของหน่วยนาวิกโยธินสหรัฐ U S Marine Corps สถิติอันดับหนึ่ง เขาได้ปฏิบัติหน้าที่ในสงครามเวียดนามเพียง สิบหก เดือน ช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า และได้รับการยืนยันการสังหาร Confirmed Kills มากถึง หนึ่งร้อยสาม ราย ซึ่งเป็นสถิติสูงสุดของหน่วยนาวิกโยธิน ปฏิบัติการสำคัญ มีเรื่องเล่าถึงความแม่นยำของเขา ว่าในปฏิบัติการครั้งหนึ่ง เขาได้ยิงสังหารทหารเวียดกง สิบหก นาย โดยการยิงเข้าที่ศีรษะทั้งหมด ภายในเวลาเพียง สามสิบ วินาที ขณะที่พวกเขากำลังลุยน้ำข้ามแม่น้ำ ชีวิตหลังสงคราม หลังปลดประจำการในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ เขากลับไปใช้ชีวิตที่เรียบง่าย โดยทำงานกับหน่วยงานป่าไม้สหรัฐ U S Forest Service เป็นเวลาเกือบ สามสิบ ปี เป็นความลับ ตลอดหลายสิบปี ไม่มีใคร แม้แต่